นี่จะเป็นมัดไฟเวฟร้อย ดรีมร้อยนะครับ อันนี้จะเป็น ของใหม่ที่ไปซื้อมาสังเกตนะ plunger น่าเกลียดมากนะครับแบบโผล่มาสักขนาดนี้ครับไม่ได้หรอก อันนี้จะเป็นชุด ของแท้ติดรถมา แค่คอยสตาร์ทเสียเฉยครับ ผมไปซื้อมัดไฟมาใหม่นะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องเอา plunger คอยล์ของตัวเก่ามาใส่ในชุดฟินคอยล์ตัวใหม่มาชุดอ่ะในใส่ของมัดไฟตัวใหม่นะครับ เดี๋ยว จะมาวัดค่ากันดูนะครับ ตั้งไปที่มีเสียงนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่มีเสียง ใช้มัลติอ่าใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะจะง่ายกว่า ของเก่าอ่ะ อยู่กับผมมาก็ ยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย plunger ตัวเนี้ย ยังใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมซื้อซื้อมัดไฟมาใหม่ครับ มันใช้ไม่ได้ครับ คอยสตาร์ทดีจริงแต่ plunger ไม่ดีครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ควรตรวจสอบด้วยถ้าใส่ไปคืองานงอกเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็น plunger ของเดิมครับ ผมเอามาบัดกรีใหม่ครับ บัดกรีก็ไม่สวยหรอกแต่เอาเอาให้ใช้งานได้ก็แล้วกัน เห็นไหม ค่า plunger คอยล์เนี่ยของเวฟร้อย ดรีมร้อยอ่ะจะอยู่ประมาณนี้เลยครับ อ่าถ้า ถ้ามันร้อนก็อาจจะมีค่าเปลี่ยนแปลงหน่อย อันนี้คือค่าเย็นๆนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยสองร้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ดูของที่ผมซื้อมัดไฟใหม่มันติด plunger คอยล์มาเนี่ยคือติ่งตัวนี้ยาวๆน่าเกลียดมากครับ ทีแรกครับผมคิดว่าเออถ้ามันยาวผมจะเจียออกนะ แต่ผมไปวัดดูครับมันไม่ขึ้นเลยนะครับ วัดดูไม่ขึ้นอย่างเงี้ยถ้าคือซื้อมาคือจับใส่รถเลยรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟออกจากคอยล์สตาร์ทจริง แต่ไม่มีสัญญาณส่งไปหา ไม่มีสัญญาณ plunger ส่งไปหากล่องก็ใช้งานไม่ได้นะครับ แบบเนี้ยเออต้องเปลี่ยนนะครับ บัดกรีใหม่ก็ดูด้วยถ่ายรูปไว้ด้วยว่าขั้วไหนอยู่ขั้วไหนนะครับ อันนี้จะเป็นชุดของเก่านะครับ คอยล์สตาร์ทเสียไปแล้วนะครับ แต่ชุดมัดไฟแสงไฟอะไรก็ยังดีอยู่ อันนี้จะเป็น ของเสียนะครับ แค่คอยล์สตาร์ท ตัวกลมๆเนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมยังไม่มีอะไรผมซื้อยกมัดมาเลยแถวร้านใกล้บ้านครับ ผมก็ไม่ไว้ใจหรอกครับซื้อมาก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาซ่อมอ่ะซื้อมาซ่อมอ่ะใส่แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับแถวบ้านผมมันบ้านนอกนะครับ ก็ว่าจะสั่งอะไรอยู่ก็ นานเหลือเกินรถนี้ก็รีบทำหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม plunger ของของแท้ติดรถเลยยังดีกว่าของเทียมที่ซื้อมานะครับ ก็ adapt ใช้กันไปนะครับ